การน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ สิบ สู่การพัฒนาคุณธรรมนำชีวิตแก่นักเรียนโรงเรียนวัดคลองโนน โดยใช้รูปแบบ KLONGNON Model มีประเด็นการนำเสนอนวัตกรรมดังนี้ หนึ่ง ความสำคัญของผลงานหรือนวัตกรรม การปฏิบัติที่เป็นเลิศ ความเป็นมา และสภาพของปัญหา จากการเปลี่ยนแปลงของสังคม และสภาพครอบครัวของนักเรียนโรงเรียนวัดคลองโนน ส่งผลให้นักเรียนมีปัญหาด้านการเรียน ขาดการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม ดังนั้น โรงเรียนวัดคลองโนน จึงน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษา ด้านมีคุณธรรม นำชีวิต มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม สู่การพัฒนาคุณธรรมนำชีวิตแก่นักเรียนโรงเรียนวัดคลองโนน โดยใช้รูปแบบ KLONGNON Model สอง จุดประสงค์และเป้าหมายของผลงาน หรือนวัตกรรม การปฏิบัติที่เป็นเลิศ หนึ่ง เพื่อน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติ ส่งเสริมให้ผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม สอง เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาคุณธรรมในโรงเรียน สู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม สาม เป้าหมายของการดำเนินงาน เป้าหมายเชิงปริมาณ หนึ่ง ครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนวัดคลองโนนจำนวน สิบแปด คน สอง นักเรียนโรงเรียนวัดคลองโนนจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คน เป้าหมายเชิงคุณภาพ หนึ่ง ครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนวัดคลองโนน มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม สอง นักเรียนโรงเรียนวัดคลองโนน มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม สี่ ประโยชน์ที่จะได้รับผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนโรงเรียนวัดคลองโนน สามารถน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติ และส่งเสริมให้มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม และมีการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณธรรมในโรงเรียน สู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม ห้า กระบวนการการผลิตผลงาน หรือขั้นตอนการดำเนินงาน นวัตกรรม การน้อมนำพระบรมราโชบาย ของในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การพัฒนาคุณธรรมนำชีวิตแก่นักเรียนโรงเรียนวัดคลองโนน โดยใช้รูปแบบ KLONGNON Model ประกอบด้วย K Knowledge การสร้างองค์ความรู้ความเข้าใจกับครู นักเรียน และผู้ปกครอง L Love ให้ความรัก ความเมตตา สร้างภูมิคุ้มกันที่ดีให้กับนักเรียน O Observe สังเกตพฤติกรรม เก็บรวบรวมข้อมูล N Networking สร้างเครือข่าย โดยการร่วมมือกับหน่วยงานทางภาครัฐ และเอกชน G Goal มีเป้าหมายชัดเจน N Necessary การให้ความสำคัญกับปัญหาของนักเรียน และการรู้จักนักเรียนรายบุคคล O Organization การร่วมมือขององค์กร การมีส่วนร่วมปรับปรุงแก้ไข และพัฒนานักเรียน N Nice เป็นคนดี มีคุณธรรมเป็นผลลัพธ์ โดยมุ่งให้นักเรียนมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม โดยมีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง M Management การบริหารจัดการ ศึกษาสภาพปัญหาในปัจจุบัน แล้วนำมาวิเคราะห์สาเหตุของปัญหา สร้างเครื่องมือ ประเมินผล จัดหาทรัพยากรงบประมาณ สร้างเครือข่าย และประสานความร่วมมือ ขั้นตอนที่ สอง A Activity กิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ กรอบที่ หนึ่ง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง กรอบที่ สอง มีคุณธรรม ขั้นตอนที่ สาม O Observe การสังเกต สังเกตพฤติกรรมของนักเรียน เก็บรวบรวมข้อมูล นำข้อมูลที่ได้มาวิเคราะห์และนำเสนอ ขั้นตอนที่ สี่ R Reflect สะท้อนผล การทบทวนการปฏิบัติงาน ชุมชนการเรียนรู้ ทางวิชาชีพ พี แอล ซี เพื่อหาแนวทางการพัฒนา หรือร่วมกันแก้ปัญหา กำกับ ติดตาม นิเทศ และประเมินโครงการ สรุปผล และรายงานผลการดำเนินงาน เผยแพร่ และประชาสัมพันธ์ และนำข้อมูลไปพัฒนา หก ผลจากการดำเนินงาน พบว่านักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น และได้รับรางวัลการแข่งขันทางวิชาการต่างๆ ผู้บริหารและครูได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติจากหน่วยงานต่างๆ และโรงเรียนได้รับรางวัลที่สะท้อนผลความสำเร็จจากการดำเนินงานทุกกิจกรรม เจ็ด ปัจจัยความสำเร็จของนวัตกรรม มีการบริหารจัดการที่ดี มีการกำกับติดตาม และประเมินผล มีการประชุมครูร่วมกันเพื่อวางแผนการพัฒนางาน ผ่านกระบวนการ พี แอล ซี ทุกฝ่ายให้ความร่วมมือ และสนับสนุนกิจกรรมเป็นอย่างดี แปด บทเรียนที่ได้รับ หนึ่ง ศึกษาความเป็นไปได้ และบริบทของสถานศึกษาก่อนดำเนินงาน และสร้างความเข้าใจแก่คณะคุณครู ผู้ปกครอง และกรรมการสถานศึกษา สอง รับฟังแนวทางการแก้ไขปัญหาจากข้อมูลต่างๆ โดยยึดผลที่เกิดกับนักเรียนเป็นหลัก เก้า การเผยแพร่ และการได้รับการยอมรับโรงเรียนวัดคลองโนน ได้จัดประชาสัมพันธ์ และเผยแพร่ผลงาน ผ่าน เฟซบุ๊ก ของโรงเรียน กลุ่มไลน์ และบูรณาการสอดแทรกในกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน สิบ การขยายผลต่อยอดสู่ความยั่งยืน โรงเรียนวัดคลองโนน ได้มีการจัดนิทรรศการทั้งภายนอกและภายในโรงเรียน มีการประชาสัมพันธ์ส่งเสริมคุณธรรม มีการประชุมครู นักเรียนแกนนำ คณะกรรมการสภานักเรียนทุกเดือน และมีการประชุมผู้ปกครองนักเรียน สิบเอ็ด ข้อเสนอแนะ และการนำผลงานและนวัตกรรมไปใช้ ควรมีการวางแผนการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ มีการวิเคราะห์สวอตร่วมกัน ยอมรับปัญหาที่เกิดขึ้น ดำเนินการตามโมเดลที่วางไว้ เน้นความรับผิดชอบในหน้าที่ของตนเอง พร้อมยอมรับการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น